ยามาฮ่า Racing Service สำแดงเดชทัพ R-Series กวาดบัลลังก์แชมป์ประเทศไทย ตอกย้ำความยิ่งใหญ่ในรายการ ORBRIC Superbike Championship สองพันยี่สิบ ถือเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของ Yamaha Thailand Racing Team เลยทีเดียว กับการไล่ล่าความสำเร็จบนเส้นทางมอเตอร์สปอร์ต หลังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมาอย่างยาวนาน โดยยังคงเดินหน้าสานต่อนโยบาย เกมความเร็วในทุกระดับอย่างต่อเนื่อง หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยได้คลี่คลายลง ซึ่งในปีนี้ได้ให้การสนับสนุนเหล่านักแข่งและทีมแข่งที่ใช้รถ Yamaha R-Series ในการแข่งขันทั้งสองรายการใหญ่ของเมืองไทย อย่าง ORBRIC Superbike Championship และ อาร์ ทู เอ็ม Thailand Superbike Championship โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ความต้องการยกระดับทีมแข่งอิสระ และนักแข่งที่ร่วมการแข่งขันในประเทศไทย จึงได้คัดสรรทีมงานมาสนับสนุนเหล่านักแข่ง และทีมแข่งที่ร่วมทำการชิงชัยในรายการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ภายใต้ชื่อทีม Racing Service นั่นเอง ภาพลักษณ์ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ฉายชัดให้เห็นจากการแข่งขันรายการ ORBRIC Superbike Championship สองพันยี่สิบ ซึ่งปิดฤดูกาลกันไปหมาดๆ และเป็นนักแข่งที่ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน อย่างสแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์ที่สามารถล้มแชมป์เก่า สาม สมัย ขึ้นครองบัลลังก์แชมป์ประเทศไทยในรุ่นซุปเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี เอส บี หนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่สุดได้อย่างภาคภูมิใจ ส่วนรุ่นซุปเปอร์สต็อก หนึ่งพัน ซีซี เอส ที หนึ่ง นั้น ชานนท์ชุ่มใจก็สามารถบิด Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน คว้าแชมป์ประเทศไทยไปครอง รวมถึงคณาทัศน์ใจมั่น ที่ควบ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก คว้าแชมป์ประเทศไทย รุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี เอส เอส หนึ่ง ไปได้อีกเช่นกัน เป็นการตอกย้ำถึงศักยภาพอันแข็งแกร่งของ Yamaha Thailand Racing Team และทีม Racing Service ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทาง Yamaha ครับ Thailand Racing Team แล้วก็ Yamaha Power Speed Shop ที่ มอบโอกาสในการแข่งขันในรายการนี้ให้กับผม ขอบคุณทางครอบครัวด้วยที่คอย support ผมตลอดมาครับ ขอบคุณ Yamaha ด้วยครับ พี่ๆทาง Yamaha ครับก็ช่วยช่วยในการเซ็นรถของของผมเป็นอย่างมากครับ แล้วก็มีข้อมูลอะไรก็เราพยายามที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แล้วก็พยายามที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลา เรายังไม่รู้แผนในปีหน้าเท่าไหร่ครับ ต้องรอทาง Yamaha ประกาศอีกทีนึง แต่ก็ในส่วนตัวผมก็ผมก็จะพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็พร้อมที่จะทำการแข่งขันในทุกๆรายการ
ปีนี้เราต้องภาคภูมิใจเป็นปีที่ภาคภูมิใจปีหนึ่ง เนื่องจากว่ายามาฮ่าสามารถคว้าแชมป์ในรุ่น R Series ได้ครบทุกรุ่น ตั้งแต่ สี่ร้อย หกร้อย แล้วก็พัน แล้วในทุกคลาสที่เราลงการแข่งขัน ตั้งแต่ สี่ร้อย Junior ก็สามารถคว้ารางวัลแชมป์ของ ORBRIC ถึง หกร้อย คุณธนาทัศน์ใจมั่น ฟองก็สามารถคว้า เอส ที รุ่นลูกค้าก็เป็นปีแรกที่พันซีซีก็สามารถคว้าแชมป์ รุ่นใหญ่ล่าสุดคือสแตมอภิวัตรวงศ์ธนานนท์ก็สามารถคว้าแชมป์รุ่น เอส บี วัน พันซีซี มาครอบครอง ปีนี้ถือว่าความสำเร็จนี้เป็นส่วนหนึ่งของจากโครงการที่ยามาฮ่ามี Racing Service เกิดขึ้น โดยเป้าหมายของ Racing Service ต้องการยกระดับความรู้ความสามารถของวิศวกร ทีมงาน ทีมร่วมต่างๆของยามาฮ่ายกระดับความสามารถในการทำงาน ก็เป็นที่ประจักษ์ผลงานอย่างชัดเจนจากปีที่ผ่านมา ผมประเมินว่ามีประสิทธิภาพได้เป็นอย่างดี ทีม Yamaha Thailand Racing Team เอง เราก็สะสมความรู้จากการแข่งในญี่ปุ่น รวมไปถึงองค์ความรู้จากยุโรปที่เราได้รับจากผู้เชี่ยวชาญ รวมไปถึงการทำทีมด้วยตัวเองมาตลอดหลายปี การพัฒนาก็มีเริ่มเป็นลำดับ เรามั่นใจว่าวิศวกรทีมงานช่างมีความสามารถเทียบ ระดับท็อปของประเทศ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้นี้เรายังต้องเรียนรู้เอง แล้วก็สามารถถ่ายทอดไปให้ทีมต่างๆในปีหน้าได้ด้วย เราต้องการยกระดับของมอเตอร์สปอร์ตวงการไทย ให้มีความสามารถไปสู่สากลได้ในอนาคต ซึ่งองค์ความรู้จำเป็นต้องมีอย่างต่อเนื่องทุกปี ในสิ้นปีนี้เราก็คงจะสำรวจดูว่าทีมต่างๆ แต่ละทีมยังขาด แล้วก็มีความรู้ที่ต้องการด้านไหนเป็นพิเศษ ก็จะจัดคอร์สในต้นปีหน้าให้แต่ละทีมได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำอย่างต่อเนื่องในปีหน้าครับ